สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซิ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นเรื่องที่ 2 กันแล้วนะคะ ในเรื่องนี้เป็นการปะทะฝีมือของพระเอกกับนางเอกรุ่นใหญ่มากฝีมือด้วยกันทั้งคู่อย่างอีซอจิน และควักซอนยอง โดยพวกเขาจะมาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานชีวิตส่วนตัว ความรักความสัมพันธ์ต่างๆ ให้เราได้รับชมกันอย่างสมจริง ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้น เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Behind Every Star ผู้จัดการซุปตาร์ว้าวุ่น แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้และดราม่าค่ะ น่าจะไม่เครียดเบาสมองดูสบายแต่อย่าไว้ใจเชียวนะคะ เห็นมาแนวเนี้ยก็แอบประสาทแดกได้เหมือนกัน ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เป็นเรื่องราวของบรรดาเหล่าพนักงานในบริษัทจัดการศิลปินชื่อดังอย่าง Method Entertainment ซึ่งมีเนื้องานเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการดาราที่คอยให้ความช่วยเหลือ รวมถึงการผลักดันให้เขาเหล่านั้นเฉิดฉายอย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ยังต้องทำให้พวกเขานั้นพอใจอยู่เสมอ จากคำกล่าวที่ว่าเรื่องคนอื่นเราสามารถจัดการได้ แต่เรื่องของตัวเองเรากลับหาทางออกหรือจัดการไม่ได้ มันสะท้อนมาถึงพระเอกค่ะ พระเอกเป็นผู้จัดการดาราคนดังระดับมืออาชีพ และยังนั่งแท่นผู้อำนวยการทั่วไปของบริษัทนี้อีกด้วย เขาทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยม แต่เขากลับมีเรื่องวุ่นวายใจมากมายที่ยังไม่สามารถสะสางได้สักที และหนึ่งในเรื่องที่เขากำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือปัญหากับเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะกับนางเอกค่ะ เธอทำงานด้านนี้มาเป็นเวลาถึง 14 ปีแล้ว และเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน บ้างานและใจร้อน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เธอมักจะมีปัญหากับพระเอกบ่อยๆ นอกจากนี้ยังมีผู้จัดการหน้าใหม่อ่อนประสบการณ์มาสร้างความอลเวงให้มากขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วพระเอกจะมีวิธีการรับมือกับปัญหาเหล่านี้อย่างไร เราไปร่วมลุ้นและเอาใจช่วยเขากันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะ คนที่ 1 ค่ะ อีซอจิน และบทพระเอกของเรื่อง ผู้จัดการดารามืออาชีพชื่อดังแถมพ่วงด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการทั่วไปของบริษัท Method Entertainment เขาเป็นคนเก่งด้านการวางกลยุทธ์ นอกจากนี้ยังฉลาดและมีความอ่อนโยนอีกด้วย สำหรับการทำงานนั้นราบรื่นไม่มีที่ติ แต่เขากลับมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่คอยสร้างความวุ่นวายให้กับตัวเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะกับนางเอกค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Dr. Park Clinic ในปี 2022 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องแสดงคู่กับนางเอกสาวรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างรามีรัน ร่วมด้วยทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอายุรแพทย์คนหนึ่งที่กำลังหาทางไม่ให้คลินิกของตัวเองเจ๊ง จนทำให้เกิดภาวะผมร่วงอย่างต่อเนื่องจนศีรษะจะล้านอยู่แล้ว ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่มันกลับไม่ตลกเลยค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 2 ค่ะ ควักซอนยอง รับบทหัวหน้าทีมผู้จัดการของบริษัทเมตอสอินเตอร์เทนเมนต์ที่ทำงานสายนี้มาเป็นเวลาถึง 14 ปีแล้ว เธอเริ่มต้นจากตำแหน่งเล็กๆ จนสามารถคว้าตำแหน่งงานในปัจจุบันมาได้ เธอชอบการแข่งขัน บ้างาน รวมถึงเป็นคนใจร้อน จะทำอะไรก็รีบไปหมดซะทุกอย่างจนทำให้เธอนั้นขาดความรอบคอบ แล้วเธอเองเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพระเอกในบริษัทค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Inspector Cool นักสืบอัจฉริยะในปี 2021 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องรับบทเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนของบริษัทประกันที่นางเอกทำงานอยู่ ร่วมแสดงกับนางเอกสาวรุ่นใหญ่ระดับตำนานของเกาหลีอย่างอียองแอ คิมเฮจุน คิมแฮซุก แฮกซึงชอล โชฮยอนชอน และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวของอดีตตำรวจหญิงผู้รักสันโดษหลังจากที่สามีของเธอนั้นตายจากไป ก่อนที่จะหวนคืนวงการอีกครั้งในฐานะเจ้าหน้าที่สืบสวนประกันภัย เพื่อตามหาเบาะแสเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานจากฆาตกรโรคจิตที่มีวิธีการที่แยบยลค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 3 ค่ะ ซอฮยอนอู รับบทหัวหน้าทีมผู้จัดการและยังเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกอีกด้วย เขามีนิสัยที่ต่างกันสุดขั้วกับนางเอกเลยค่ะ และคนที่ 4 ค่ะ ชูฮยอนยอง รับบทผู้จัดการทั่วไปหน้าใหม่ไฟแรง แต่ยังอ่อนประสบการณ์ เธอมักจะคอยสร้างปัญหาวุ่นวายต่างๆให้กับทีมค่ะ Series เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถ่ายทอดเรื่องราวของชีวิตคนทำงานทั่วๆไป เมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องแก้ไขปรับตัวกันไป ซึ่งรีเมคมาจาก Series สุดโด่งดังทางฝั่งยุโรปของประเทศฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Call My Agent ในปี 2015 โดยได้แพ็กซึงยงมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับของเรื่องร่วมกับผู้เขียนบท Series พักโซยองค่ะ ถึงแม้ว่าพล็อตของเรื่องนั้นจะธรรมดา ส่วนนักแสดงนำก็ไม่น่าดึงดูดสักเท่าไหร่ เพราะเป็นดารารุ่นใหญ่ทั้งพระเอกและนางเอก มันจึงทำให้ First Impression ของแฟนๆ Series ที่มีต่อเรื่องนี้น้อย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเน้นรายละเอียดของการทำงาน หน้าที่แต่ละแผนกทำให้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับสายอาชีพนี้ได้อย่างดี หลายคนคงพอจะเดาทิศทางของเรื่องไว้แล้ว น่าจะประมาณเรื่อง The Producer แน่ๆ ที่เน้นการทำงานเป็นหลัก ความโรแมนติก ความรักเป็นรองจนมันเครียดเกินไป เพราะเหตุนี้ทำให้ไม่ได้รับกระแสความนิยมเท่าที่ควร ขนาดได้นักแสดงระดับแม่เหล็กดึงดูดอย่างป้ากง คิมซูฮยอน รวมถึงนักร้องสาวสุดน่ารัก IU ก็ยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ แต่ป้าขอให้ทุกคนลองมองอีกมุมนึง เพราะเขาก็บอกอยู่ตรงๆแล้วว่ามีแนว comedy ผสมอยู่ด้วย ป้าเชื่อว่ามันคงไม่เครียดจนเกินไปหรอกค่ะ แล้วเราเองยังได้ข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ แถมยังได้เติบโตไปพร้อมกันกับตัวละครอีกด้วย มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวเราเองเหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่จัดการเรื่องของคนอื่นได้ดี แต่เรื่องของตัวเองกลับจัดการไม่ได้ มันต้องเริ่มแก้ปัญหาจากตรงไหน ค่อยๆแกะกันไปทีละปม จนเราสามารถจัดการกับปัญหาได้ตรงนี้แหละเป็น point หลักของเรื่องเลยค่ะ ที่เขากำลังนำเสนอให้กับแฟนๆ Series ที่รับชมเรื่องนี้อยู่ อีกอย่างที่น่าสนใจคือปัญหาจากการทำงานที่คนส่วนใหญ่พบเจอในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน นี่จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานั้นอินไปกับเนื้อเรื่องได้ง่าย ๆ เพราะหลายคนคงมีประสบการณ์ร่วมกันเหมือนกับตัวละครใน Series ค่ะ เราเห็นแต่คนเบื้องหน้าคราวนี้มาดูชีวิตของคนเบื้องหลังอย่างผู้จัดการดารากันบ้าง ว่าเขาทำงานกันอย่างไร มีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง ลองเปิดใจกันสักหน่อยนะคะ สุดท้ายแล้วพระเอกจะแก้ไขและจัดการปัญหาของตนเองในที่ทำงานได้หรือไม่ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนางเอกจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง tvN On EP 1 ในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น 12 EP ต่อจากเรื่อง Mental Coach Jaegal และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ